เปิดโพสต์จูนภรรยาหนุ่มกะลา ฟาด มนุษย์แม่อ่อนแอไม่ได้ จูนเพ็ญชุลีภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา ซึ่งกำลังมีข้อพิพาทและคดีความ หลังฝ่ายสามีเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดค่ะได้โพสต์ภาพขณะที่เธอเดินเข้าพบจิตแพทย์ตามนัดหมาย และเธอได้ระบุข้อความว่า วันนี้มีนัดพบจิตแพทย์พอดี เลยได้ระบายแล้วก็ปลดบล็อกความในใจไปหลายอย่าง หลังจากเศร้าอยู่ 2 วัน ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น และจะพยายามดีขึ้นในทุกวันค่ะ แค่นึกภาพว่าถ้าไม่มีเราแล้วลูกจะอยู่ยังไง ก็มีแรงลุกขึ้นมาจัดการกับเอกสาร3ลังใหญ่ที่รออยู่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มนุษย์แม่อ่อนแอไม่ได้ค่ะท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ